ชีมาแจ้งข่าวดีกับเจ้าเพิ่มเติม
อืม กาแดงแน่
สดสดฮ้อนฮ้อนๆเลยแต่เอ้ยเมื่อคืนนี่เอ้ยกลับมาแต่เวียกเนาะผู้ใหญ่เพิ่น
ทั้ง
ได้ฝากมาให้เอ้ย กดมาฮ้อนฮ้อนๆเลย ยังไม่ได้ใส่กระเป๋าซับยัดใส่ถุงเสื้อ
โอ้ คือลายแท้
ของเจ้าเบิดเลยแล้วนี่ นะเบิ้ง คือ กดมาเนี่ยไอ้กินนี่เลย นะตะกี้หันมันไอ้ตกอยู่ เรือจากที่ว่าเพิ่นเอาให้ของคนปีใหม่มันยัง เดี๋ยวจังบอกน้องแตวอีกเทื่อนึง หมื่น
สองสาม
สอง
สอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ผมแม่นน่ะนับตะฮักนะ
ห้า หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เป็นเท่าไหร
เจ็ดร้อยเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยกับห้าพัน
เจ็ดร้อยกับห้าพัน แล้วก็ตัวนี้
ตอนนั้นบ่ ตอนสองหมื่น
ได้เป็นเท่าไหรยอดรวม
สองหมื่นห้า สองหมื่นห้าบ่ เป็น
เจ้าเป็นคนนับ อ๋อ เออเพิ่นไม่มูดินมื้อนี้ ยิ้มเลย อ่านั่นแหละเนาะต้องปล่อยให้ดินกับหมูสิแหละ เนาะ สบายดีสบายดีดู ไอ้ ทุจ้าดูทุจ้า เป็นลิงกี่ตมแห้งนะหยุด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 กี่ตม อ่า จ้าเอสบายดี
โดย ไปกินข้าวแล้ว
กินข้าวกับยัง
ชมผัก
ข้าวสุมพัก
แล้วก็ไปเจมไปจำเจียวปลาแดกก็ไม่เท่า
โอ้ จำเจียว
กินข้าวก็ไม่เท่า
อืมตะกี้ข้าวกับเหล้าคนบ่นี่
เลย
อ๋อ มีเจ้าชนะไหมบ่นี่นะ
ใส่เต็มเมื่อคืนนี่
ใส่เมื่อคืนนี่
เลย
อืม
ไปแล้ว
มาได้ห้องนี่นะ อ่ะ ห้องนี่เห็นโอเคได้ห้องนี่ เดือ ห้อง ตัวนั้นแหละเพราะนั้นต้องอะไรเอาปูนออกก่อนยังได้มาไม่ยากหรอกห้องเดียวเนึง อืม มาดิบ เออเรื่อยน้ำมาดินน้ำนี่ พอได้มีโม เด็กน้อยดินกับผู้เฒ่าเขาไม่ได้ดินน้ำไหน <laughs> เห็นบ่ หัว อ้าว หัวมันดิกอ่อยเลย โอ้กินข้าวเช้าบ่กินนะ
แม่นเอ้ยกินแล้วบ่
ข้าวเช้านะ มัน มาแต่เช้าไปเวียกแต่เช้าเนี่ยมื้อนี้
อืม
มันระเบิดก็บ่อยากอากาศก็เย็น
อืม
กินนั่นเรียกกินขนมไข่
ตื่นแต่เช้ากินมังม่วงค่ะกินมังม่วงกับลูก
อ่าโตตื่นกินหมูแต่เช้าเลยไปซื้อมาให้หมูนะ
หือ
ไปซื้อหมูมาให้
กระเจี๊ยบ
บ่เตียง โอ้
กินบ่
ยอมยอม
เออ
บ่เตียงพาให้มาหาวานนี่
เชียว
พาเสี่ยวมาหา ครั้งแรกบ่เห็นเหรอ
เลย
เออ
งาม
งามบ่
งามกว่าในหกอีก
จำชื่อได้บ่เสี่ยวนะ
สะท้อน
จะลอง กับไผแน่
กับยาพัน
กับเมีย อืม
งามมัดจอง
งามบัดสองเลย วานนี่พอดีเอ้ยออกไปวิทย์ปากทางพอดีเพิ่นกลับมา เพิ่นโทรเอ้ยเขากลับมาอีกอยู่เอ้ยว่า มีเวียกอยู่บ้านเพิ่นสิบเอ้ยก็เลยบ่ได้มา เมื่อวานนี่ทางบ่เตียงพา สาวใบเพิ่นเนาะน้องวิวดี้น้อง จินนี่กับสาวทอง มาเยี่ยมมายามด้วยว่าเพิ่นสิไปทำบุญที่เมื่อวานนี่
โดย
ไปทำบุญนะแวะมานี่เลย
อืม
อืม ครั้งแรกแล้วอ่ะน้องแตวเห็นเพื่อน เห็นเพื่อนทอง ในบ้านนะเขาว่าเอิ้นแม่สาวทองอะไรเด็กน้อยนะเอิ้นแม่อ้วน
อืม
คือน้องบิวน้องพิงแล้วก็ทั้งน้องน้ำชายชื่อเอิ้นแม่อ้วนแม่อ้วน แต่เขาจะติดปากเลย
อืม
แต่ว่าในในเฉพาะในทีมงานนั้นมาในเราเอิ้นแม่อ้วนนะ แล้วก็เราอ้วนก็อ้วนงามวะ
งาม
ก็บอกไปทำบุญน้ำเล่าสักวานนี่
ไปบ่ได้ เล็กน้อย
ขึ้นรถให้เลย
น้อยย่านรถ
อย่ารถ โอ้คนประชมรถอะบาดนี่ เออ
ไปใส่กะสิยากย่านรถ
อืม ไปใส่กันยากเนาะ โอ้พอสร้างบ่
โดย
พาเมียไปไปสบายไปพุ่นบ่ อืมอ่อนคักแล้วนี่เนาะ
โดยได้แล้ว
ข้างในจ้ะข้างในได้ได้ข้างในเนาะ
ได้แล้ว
อืม เดี๋ยวนะ โอ้ ค่อยๆค่อยๆอะไรน้องนะ เออบางเด้อบางน้องกันดาขึ้น
ว่าสิไปเอาขี้งัวเพิ่นก็ย่านหลอกเพิ่นเปื้อน
ขี้งัว
เพิ่นหลอกเพิ่น
เอ้าขี้งัวแห้งเด้มันจะบ่เปื้อน
โอ้ยเพิ่นบ่ให้ใส่เพิ่นเปื้อน
โอ้ อันว่าสิใช่เนี่ยบ่หอยใช่นะ
แม่น
ขี้งัวแห้งสิเป็นหยังขี้งัวแห้งมันเป็นขี้งัวเปียกเนาะ เงียบๆน้องมื้อนี้เป็นจังไดมีคนมาเด้อบ่มื้อนี้
นี่อ่ะ
มีบ่ โอ้
เพิ่นไปลงคลิปบ่เห็นหมวกเพิ่นอยู่
คนในบ้านเอื้อยนี่บ่
แม่นบ่
ไผ โอ้หมวกเพิ่นบ่น่ะคิดว่าหมวกกันน่ะเพิ่นส่งพ่อเมียเพิ่นนั่งยังบ่แม่นบ่
บ่
อืม
เอ้เขาจะไปรถ
โอ้โอ้โอ้ผู้ ไม่ซักท้องไร ขึ้นกองกินทรายสาวลำพลเลย สาวลำพลสิหายเพิ่น
เรื่องเมียนเอาเด้อคือ
เออเบิดเลยคืออันน่ะเสื้อผ้า
หมด ดีแต่ว่าเป็นชุดสีดำ
เบิด เออ ยังก็ซิยังก็น้องไอ้ น้องยังก็อันผู้
สีใส
บ่บ่
บ่น้องอ่านบ่
บอกบอกเพิ่นว่าพาน้องไปดินหมองไม้ อีล่ะ พาน้องมาดินพี่ดุ เออเดี๋ยวมันเนี่ยแม่เจ้าสิให้ <laughs> ชื่อหยังก็ดวงใจเนาะ
ใจบ่
เนอน้องดวงใจผู้เอื้อยน้องไว้ ผู้น้อยน่ะปีใหม่บ่ เพราะว่าลูกกันน่ะ สาวน้ำฝน อืม เป็นยังเมื่อคืนนี่ คือบ่เก่าคือบ่เห็นแชทหา นอนบ่หลับบ่
บ่ตื่นเต้นให้ลุงโม่ใหญ่ขึ้นฮอดเลย
เออ เห็นหมูใหญ่เลยตื่นเต้น
เหนื่อย
ชวนเลยมากินหมู แชทไปเอ้ยกินบ่หมูอ้าวแปลกแท้ว่ะเออครั้งแรกยังก็ นอนนะบ่เอ้ย เอายังยังบ่นอนเนาะ มีหยังบ่คิดว่าเพิ่นแบบมีเรื่องหยังเครียดอยากว่าเว้าสู่ฟังบ่หยังบ่ ก็
อ๋อ
ก็โทรหาบัดนี้ อัดเสียงไปอัดเสียงมาบัดว่าบ่มีเน็ตบ่ได้เขียนหาว่าเป็นหยังว่า ชวนกินบักหมูโอ้ย <laughs> ตกใจเบิด บ่ส่วนใดกลางคืนโตสิบ่ได้แชทหาเด้นี่แต่ว่ามีมีเวียกมีหยังในโตยังโทรหาเอ้ย
เนาะ
บัดเมื่อคืนนี่แชทหารถเอาแปลกแท้ว่าเป็นหยังวะ
แต่ละคืนก็แชทหาทางพ่อกับแม่เพิ่นแล้วก็ ทางอ้ายและเอื้อยเพิ่น
พ่อกับแม่
ซี
โอ้
มีพ่อแม่หลาย
ดีแล้วมีคนหักคนแพงน้องเอ้ย
พ่อแม่ มีคนฮักหลายอยู่
อืมมีคนหักถือว่าดีแหละ
แล้วก็
เอื้อยนั่นคนหักดีกว่าคนสร้างเลยเอ้ย
อืม
เนาะ ถ้าคนสร้างนี่บ่เอาได้คนสร้างมีแต่คน
อันนี้เราก็มี มีทุกอย่างพ่อแม่ก็มีแล้วก็ อ้ายน้องก็มีจากคนที่ว่าบ่เคยมีก็มี
อืม นั่นแหละเนาะก็คิดอยู่สั้นแหละแต่เอ้ย
อืม
เฮ
ก็บ้อกเพิ่นว่าเราฮักทุกคนที่เขามาในชีวิตเรา
ย อืม ฮักกะ คือว่าแหละก็ฮักให้มันเป็นเนาะฮักบ่เป็นเดี๋ยวก็สิผิดหวังเพิ่นว่าแหละ
อืม
ฮักแบบใดฮัก ฮักแพงกันก็
เป็นเอื้อยเป็นน้อง
อืมฮักเป็นเอื้อยน้องกันก็อีกแบบนึง เนาะ และที่เอื้อยว่าเนี่ย คู่มือนี่คือสำคัญที่สุดก็คือทางลูกเนาะเบิ่งลูกกันแหละ
น้อย
สำคัญเลย เออแต่เอื้อยอยากถามเรื่องนึงเขาในเพื่อนปะ สิใช้เพิ่นดินกับเอื้อยไล่อยู่หรอกเนาะ อืม อันนี้หัน เอื้อยได้ได้คุยกับมันทางผู้ใหญ่เพิ่นเมื่อคืนนี่เนาะเพิ่นว่าเจ้าเจ้าอยากโล่งแบบซี่บ่หรือว่าอยากกั้นห้องอยู่บ่กั้นหม่องเฮือนครัวนี่ใช้เปิดใช้บานประตูออกนี่
อืม
ใช้วงกบนี่
อืมบ่กันก็ได้ เพื่ออนาคต
อืม
ก็สิต่อให้ให้ทางในมันกว้างก่อน
คือเจ้าบ่กั้นเองเนาะ
โดย
อืมเพราะว่า
เพื่ออนาคตเพื่อเฮามีเฮาจึงต่อออก
เพิ่นว่าให้ถามเจ้าว่าเจ้าว่ากั้นน่ะเพิ่นสิซอย
อืม
เพิ่นสิให้เอื้อยซื้อวงกบแล้วก็จ้างช่างก่อขึ้น
อืม
นี่ได้หมองนี่ได้หมองหมองที่คานนี่กั้นหมองนี่
โดย
อ่าถามความคิดเห็นของน้องอันไหนน้องว่าจังได นี่คือตั้งวงกบนี่ก็สิเพิ่นสิบ่ตั้งกลางเพิ่นต้องตั้งสิเสียงมาฟังพี่
อืม
เสียงมาพี่บ่อยากให้ตรงกับประตูใหญ่
อืม
เนาะ
ได้แล้วบ่อยากให้เปลืองงบใหญ่เพิ่น
อืม
เพื่อเฮามี มีแบบ อนาคตข้างหน้าเฮามีเฮาก็สิก่อออกทางพุ่น
อืมอืม
ก็สิปิด บ่นี่
คือตัวนี้เจ้าใหญ่มันกว้างโล่งเลย
โดย
อ๋อคือ
เพื่อมีงานมีหยังมันจึงสบายแน่ ผู้เฒ่าผู้โอเพิ่นมานอนนำก็อุ่น มันกว้าง
อืม อ่ะเนาะนี่คือทางผู้ใหญ่เพิ่นให้มาถามเจ้า
โดย
กะ ว่าถ้าว่าเจ้าว่าอยากกั้น กะผู้ใหญ่เพิ่นสิให้เอ้ยซื้อบงกบมาแล้วก็ซื้อบล็อกเพิ่ม แล้วก็สิถามสร้างเพิ่นว่าเอาน้ำเพิ่มอีกเท่าไหร่ เนาะ
ได้แล้ว
ได้แล้วเนาะ
ขอบคุณขอบคุณหลายๆโดยได้แล้ว
โดยได้แล้วเนาะ โอเคสันก็เพิ่นก็สิสิเบิ่งในคลิปน้ำกันก็น้องแต๋วบ่เอา
โดย
แต่น้องแต๋วว่าวางแผนเพื่ออนาคตเดี๋ยวเฮ็ดกระเทิบออกไปหนึ่งข้างน้ำก็จังเฮ็ดไปกั้นอยู่พุ่นไป
แม่น
ก็ตัวนี้เป็นประตูเฮือนครัวกั้นไปพุ่นคือตัวนี้บ่เอาเนาะ
โดย
อืมอืมอืม
ได้แล้ว
ได้แล้ว ได้ลายแล้วพันซ้ำนี่ อ่ะ อ้าวบาดนี้ เอื้อยเข้ามามื้อนี้ก็สิมาแจ้งข่าวดีกับเจ้าเพิ่มเติม
อืม ก็ดีอย่างนี้
<laughs> อย่างดีตี สดสดฮ้อนฮ้อนๆเลยแต่เอ้ยเมื่อคืนนี่เอ้ยกลับมาแต่เวียกเนาะ
อืม โดย
ได้คุยเห็นหน้าเห็นตากันทางผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นได้โทรมาหาเพิ่นโทรมาทางเบอร์ซ้ำได้
อืม
โทรมาทางเบอร์ สดสดฮ้อนฮ้อนๆเลย คือทางบ่อเตียงเพิ่นแจ้งกับน้องมื้อนั้นว่ายังเหลืองบตัวอันสาบกับเทพื้นนี่ยังเหลือเท่าไหร่ก็ห้าพัน
ห้าพัน
อืมเนาะ
โดย
บัดนี้ทางผู้ใหญ่เพิ่น ได้ฝากมาให้เอื้อย กดมาฮ้อนๆเลย ยังไม่ได้ใส่กระเป๋าซับยัดใส่ถุงเสื้อนี่
โอ้ คือหลายแท้
ของเจ้าบ่เลยแล้วนี่ นะเบิ่ง คือ กดมาเนี่ยไอ้กินนี่เลย เนาะตะกี้หันมันไอ้ตกอยู่ เรือจากที่ว่าเพิ่นเอาให้ของคนปีใหม่มันยัง เดี๋ยวจังบอกน้องแตวอีกเทื่อนึง
สองสาม สาม สี่สห้า สห้าสาม สามหมื่นห้าบ่
หือ แม่นใช่บ่ คนสามหมื่นห้าผู้ เฮ้ยอันนี้ก็สองหมื่นแม่นบ่ นับไหมนับไหม
ทำไมวะ
<laughs>
ฮะ
อันนี้หนึ่งหมื่น สอง
หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
บ่แม่นน่ะนับตะหักนะ
ห้า หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เป็นเท่าไหร
เจ็ดร้อยเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยกับห้าพัน
เจ็ดร้อยกับห้าพัน แล้วก็ตัวนี้
ตอนนั้นบ่ ตอนสองหมื่น
ได้เป็นเท่าไหรย้อนรวม
สองหมื่นห้า สองหมื่นห้าบ่ เป็น
เจ้าเป็นคนนับ <laughs> เออเนาะไอ้เงินแหนบนี่แหนบละหมื่นแม่นบ่อ่ะน้องแต๋วจับ อ่าแหนบละหมื่นกับสองหมื่นเนาะ สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเนาะแต่ตัวส่วนห้าพันนี่ทาง ผู้ใหญ่เพิ่นว่าให้ ซอยตัวที่มันยังยังบ่พอนี้สมทบตัวที่เพิ่นว่าสาบกับเทพื้นน้ำบ่เตียง ถ้าบ่เตียงมาได้อเอ้ยสิบ่ให้บ่เตียงตัวส่วนห้าพันนี้
โดย
และตัวสองหมื่นกับเจ็ดร้อยนี่ ทางผู้ใหญ่เพิ่นไว้ให้เอ้ยซื้อกะโล
โดย
หลังจากที่ว่าสาบเทบอกเทพื้นแล้ว เพิ่นสิให้เอ้ย ซื้อกะโลมาให้เจ้า
โดย
หรือว่ามันบ่พอตัวไรแต่เพิ่นสิให้เอ้ยเอาเงินชวนตัวนี้จกใส่เลย เกี่ยวกับเพื่อนของเจ้า เนาะ
<laughs> ดีใจ
<laughs> ใช่ แต่ตอนนี้เอ้ยสิเก็บไว้ก่อนแต่ตัวห้าพันนี่บ่เตียงเพิ่นกลับมาแต่เซโปนแต่เอ้ยสิมอบให้ทางบ่เตียงเพิ่นส่วนตัวสาบกับเทพื้นบ่พออยู่ห้าพันน่ะเนาะ
โดย
โดยแต่เอ้ยสิแจ้งบ่ทั้งบ่เตียงมามีมาแล้วห้าพัน วันนี้ยังเหลือสองหมื่นกับเจ็ดร้อยนี่สิเอาไว้ซื้อกะโลปู พื้นนะเจ้า ซื้อมาไว้แต่ค่าสร้างพอแหละก็จะให้เพิ่นติดเลยหลังจากที่ว่าโบกเทพื้นอย่างแล้วแล้วเนาะ
โดย
เอื้อยสิเก็บไว้
ตอนนี้ก็ยังแต่สีกัน
อ่าสีเฮือนเอาน้ำดัง
โดย
เนาะบ่ยากตัวนี้เดี๋ยวว่าเจ้าสีเอาสีก่อนหรือเอากะโลก่อนเดี๋ยวขั้นตอนโบกกับเทพื้นแล้วแหละติดบกติดบานแล้วเอื้อยสิถามเจ้าอีกเทื่อนึง แต่เอื้อยสิเก็บเงิน
สีสีหันบ่จำเป็นหักแต่เป็นกะโหลก
จำนวนนี้ อืมอืมอืมเนาะ อ่ะมีแต่ว่าให้น้องแตวนั่งอีกน้อยนึง ได้รับข่าวดีแต่เช้าวันนี้ คือทาง เจ้าของเงินนี่เด้อน้องเด้อ เป็นพระอาจารย์ อยู่ประเทศไทย
โดย
โดยเพิ่นฝากมาเมื่อวานนี่เนาะ ฝากมาเมื่อวานนี่ก็เพิ่นฝากมา ทั้งเบิดทั้งมวลเนาะให้เพิ่นฝากมาสามหมื่น ฝากมาสามหมื่นบัดนี้เพิ่นให้ของขวัญน้องน้องพิงแล้วก็ให้ลูกๆหลานในทีมงานเนี่ยเนี่ยแต่บ่าวไผสิโชคดีคนละห้าร้อยบาท
โดย
และหลังจากที่ว่าเพิ่นให้ทั้งเด็กๆทั้งน้องน้ำพิงทั้งลูกในทีมงานเนี่ยแต่ยังบ่เอ่ยชื่อแต่น้องพิงนั้นเอ่ยชื่อไปก่อนพูดละห้าร้อยบาทเนาะ
โดย
แล้วก็ให้สบุนพันหนึ่งค่าน้ำมันรถเราอะแล้วก็เดือมาหัน หักค่านู่นค่านี่แล้วยังเดืออยู่สองหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยบาททางพระอาจารย์เพิ่นฝากมาเมื่อวานนี้เมื่อคืนนี่เลย
โดย โอ้ ไว้
<laughs> ไว้คือเอ้ยบอกกับเจ้าเมื่อวานนี่แหละก็ทั้งพระอาจารย์เพิ่นก็ได้ติดตามในทีมงานเฮาเบิดทุกคนเราอะแล้วก็ติดตามเจ้าเบิ่งนะเจ้าตลอด
โดย
เนาะเพิ่นบ่ประสงค์ออกนามเพิ่นอยู่ประเทศไทยเด้อ
โดย
มีแต่ขอบุญขอบคุณเพิ่นให้เพิ่น อยู่ดีมีแห้งแหละน้องเอ้ยที่เพิ่นได้สุดซอยเกี่ยวกับเพื่อนกับซานเจ้าเข้ามาในมื้อนี้ผ่านมาทางเอื้อยเนาะ อ่ะให้น้องแตวขอบุญขอบคุณ พระอาจารย์
ตื่นอยู่ตื่นเต้นอยู่ชนะกันวะ
<laughs> ตื่นเต้นอยู่
เลย
เอา
เฮงแล้ว
เป็นจังได
บ่เฮงแล้วเลยครับ
เหิงแล้ว ไม่ได้รับข่าวดี
เลย
เอ่อ พักก่อน <laughs> เอาแต่ครัวแท้เนาะพักก่อนเถอะนะ
ตื่นเต้นแฮง
ตื่นเต้นแฮง กะกดมายกเลยเมื่อคืนนี่เลยเนาะทางพระอาจารย์เพิ่นเบิ่งคลิปเพิ่นก็สิฮู้ล่ะ แล้วก็บ่ได้คุยคุยทางเฟซบ่ได้คุยทาง ไลน์ โทรมาทางเบอร์เลย แม่นสบุญบ้านนาอยู่บ่เราอะเนาะสบุญก็ว่าแม่น อยากซอยน้องแต๋วขอเลขบัญชีแน่ก็บอกว่าเลขบัญชีพันมือถือเลยแล้วเราก็ยังถามว่าแม่นสบุญบ้านนาตัวจริงอยู่บ่เรายันถึกวิชาอันยังพวกวิชาอาชีพมันยังนะแบบ แบบพวก ตัวต้มซะเนาะประมาณนี้แหละแล้วเราก็บอกว่าแม่นสบุญบ้านนาก็บ่ทองมี
โดย
ก็เลขบัญชีให้กับเพิ่นก็โอนกับเพิ่นก็ขึ้นชื่อของบ่ทองมีเด้อเด้ก็
โดย
ก็เพิ่นได้เชื่อใจเพิ่นก็ได้โอนมาเลยทางคนนี่เพิ่นก็บ่ได้เชื่อใจง่ายๆได้เงินมาแม่นน้อยๆบ่ได้เห็นหน้าบ่ได้เห็นหยังมีแต่โทรมาทางเบอร์
แม่น
เบอร์ไทยอีกได้โทรมานะ เนาะ อืม คือว่าเอื้อยก็ได้รับข่าวดีดีใจน้ำเจ้าแต่เว้ย
โดย
ได้เป็นสะพานบุญเฮ็ดเฮือนให้ซ่านให้เจ้าอีกมีแต่บัดนี้หั่นถ้าว่าเตียงหรือว่าทีมงานเอื้อยถามให้น้องแต๋วจำว่าเอื้อยเอื้อยมีส่วนเวลาสิสิซอยละเดือจากยังหาพันน่ะ ฉาบกับเทพื้นน่ะน้ำเอื้อยมีแล้ว
โดย
แต่เอื้อยชี้แจ้งบอกทางว่าเตียงอีกเทื่อนึง เนาะแต่ส่วนตัวสองหมื่นเจ็ดร้อยนี่ อันใดที่มันขาดในเฮือนเจ้า หรือว่ามันบ่ขาดเอ้ยสิไว้ซื้อกะโลเลย
โดย
โดย นั่นแหละเนาะ อืม
โดย
อืมโดย
จักหน่อยก่อน
อ่ะสันเนาะมีแต่ว่าให้น้องแต๋วให้แล้วบ่
ได้แล้ว ขอขอบคุณทางพระอาจารย์ก็ขอให้ อยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมาตรปรารถนาเด้อขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดปีตลอดไป ขอให้ เจริญในทางธรรม ตลอดไปเด้อสาธุ
โดยเนาะ อ่ะนี่แหละคือเอ้ยว่าอันแหละ เฮ็ดจังใดก็อย่าขอให้เฮาเป็นคนดีให้เป็นคนเก่า คนแบบใดเฮาเป็นแบบใดให้เป็นแบบเก่าแล้วน้องเด้อ
โดย
บ่ต้องว่าสิปรับปรุงให้ตัวเองมันดีกว่าเก่าหรอกให้จำให้เป็นที่ตัวเจ้าเองเป็น คือเอ้ยนี่บางคนก็ว่าเอ้ยเว้าเสียงดังแต่เอ้ยสิเว้าค่อยเอ้ยบัดเว้าบ่เป็นเอ้ยเป็นคนเสียงดังเนาะ
โดย
ก็ให้เป็นที่ว่าตัวเฮาเป็น บ่มีหยังว่าดีที่สุดคือตัวเฮาเป็นแล้วก็ตัวที่เฮามีอยู่ในคุมื้อนี้
โดย
เนาะ
เราเป็นคนง่ายๆ
นั่นแหละ
เราเป็นคนน้ำตาตื้นคันมี แนวสะเทือนใจนิดหน่อยก็ น้ำตาไหล
อืม
พอเราให้ออกมาแล้วก็เราก็ชีวิตเราสิดีขึ้น ถ้าเราเก็บกดแบบเฮิงๆ
เออ
คือทางบ่เตียงเขามาเราก็เก็บกดมาหลายปี เราก็
อืม
ถล่มออกมาเลย
ในครั้งแรกอันบ่
แม่น
อืม
ทุกมื้อนี้เราบ่มีแนว เครียดเราสบายใจ
อืม
กินอิ่มนอนอุ่น
อืมอืมก็นั่นแหละให้คิดว่าซั่นน่ะน้องเอ้ย แต่เรื่องบ่บางเรื่องที่ว่าเขาคำของคนเว้านั่นบ่ให้เก็บมาใส่ใจก็อย่า เนาะเคยว่าเออเฮือนแล้วเจ้าสิบ่ได้อยู่หั่นบ่ให้เจ้าคิดก็ได้ตอนนั้นเด้อน้องเด้อ
ตอนนั้นสบายใจแล้ว
อืมนั่นแหละ มันว่าอยู่ๆแล้วมาถามแล้วให้เอื้อกเขาสิบ่ได้อยู่เฮือนตกใจได้เนาะ พอเป็นเฮือนของเฮาดินของเฮาเฮือนของเฮาชื่อของเฮาบ่มีไผว่าอยู่ๆแล้วสิมาไล่เฮาออกง่ายๆดอกน้องเอ้ย
โดย
เนาะ นอกจากที่ว่าเว้าคือเว้าได้นอกจากจะเป็นปอบบ่ได้เป็นแนวบ่ดีบ่มาพุ่น
ตอนนั้นเราบ่ยุ่งเกี่ยว
<laughs> ก็จังว่าตัวนี้เนาะ
โดย
อืม อ่ะวันนี้มีแต่ว่าส่วนตัวนี้หันมีครบแล้ว เดี๋ยวเอื้อสิแจ้งบอกทางบ่เตียงบ่เตียงกลับมาเดี๋ยวเอื้อสิมอบให้เราห้าพันบาท
มื้อนี้เพิ่นเดินทางบ่
เดินแต่เมื่อคืนนี่
โอ้ไปกลางคืนเลย
แม่นพาลูกพาเมียไปเที่ยวแล้วก็เดินเลยขึ้นตั้งแต่สิบโมงครึ่ง
โดย
นะ ขึ้นไปเลยเพราะว่าเวียกหลายปกติแล้ว
แม่น
เวียกงานทั้งพุ่นทั้งพี่ป้าบ่ได้คือเจ้านะคือโรงเรียนนี่แหละน้องเอ้ย
แม่น
มาแต่ขอนแก่นกะต้องได้ชัดมาพี่ก่อน เนาะ
โดย
อืม
ก็อีต้นเพิ่นอยู่
นี่แหละ อืม เฮ็ดความดีน้องเอ้ยบ่มีเฮ็ดความดีบ่มีว่าง่ายแล้วก็เฮ็ดชั่วก็บ่ง่ายคือกันเนาะ แต่ว่าเฮาเฮ็ดแบบไรสิเฮ็ดให้คนแบบว่าเชื่อใจเฮาแล้วก็เชื่อเนื้อเชื่อถือเฮานั่นแหละ คือเห็นซุมเอื้อยซุมอ้ายเฮ็ดเวียกคู่มื้อนี่ว่าง่ายบ่ได้ง่ายได้น้องเอ้ย บางมื้อน่ะไปนั่นไปวันบ้านแบบว่าบ่มีอันน่ะในอยู่ในกินแบบเพิ่นบ่ได้ขายเครื่องขายของน่ะเบิดมื้อแทบบ่ได้กินข้าวเลย เพราะว่า
โดย
มื้อใดที่บ่ได้ซื้อข้าวไป เดี๋ยวนี้เอ้ยสลาดแล้วหนึ่งข้าวแต่เฮือนเดี๋ยวนี้ <laughs> ตะกี้เห็นไปหนึ่งข้าวตะกี้นะ
โดย
ตะกี้เห็นมีแต่ไปตื่นมาไปตื่นมาไปบ่ได้เอาข้าวเอาน้ำไปคุมื้อนี่ข้าก็ลูกก็พ่อขึ้นนี่
โดย
ได้ห่อข้าวไปนำเลย ห่อข้าวกับชิ้นแห้งคือบ่บ่ขาดเนาะ อ่าแต่ว่าเอื้อยก็ได้รับข่าวดีหรือว่าเป็นของขวัญปีใหม่เจ้าแล้วแต่เอ้ยนี่นะ
โดยก็คือคนเอื้อยหลายๆเด้อขอให้เอื้อย
โดย
สุขภาพร่างกายแข็งแรงคือกันตลอดปีตลอดไป
โดย
อย่าเจ็บอย่าจนขอให้เฮงๆปังๆเด้อเอื้อยเด้อสาธุ
โดยสาธุเนาะ
โดย
อ่าวันนี้ก็ได้เอื้อยสีเก็บไว้ส่วนตัวนี้ อันใดก็จังว่ากันให้พี่น้องเลยเดี๋ยวก็จะคุยกันคนใดที่ว่า เกี่ยวกับเพื่อนน้องแต๋วและขาดเดือตัวไรกระทั่งพระอาจารย์เราก็ว่าเอามาไว้ซอยน้องแต๋วในเฮือนในซ่านของน้องแต๋วนี่แหละ เบิ่งเอาเนาะ
โดย
โดยทางพระอาจารย์ก็เพิ่นก็บ่ได้ประสงค์ออกนาม มีแต่ว่าทางพระอาจารย์อยู่ประเทศไทย
โดย
ได้ฝากมาเมื่อคืนนี่
ถ้าทุกอย่างมีแล้วก็เงินนำเฮาก็เฮาก็สิเก็บไว้ซื้อถ้วย ขึ้นเรือนใหม่สิบ่มีถ้วยใส่
ตัวเงินส่วนน้ำเจ้าหันบ่เกี่ยวน้องเอ้ยคือเงินส่วนตัวของเจ้าอะนะบ่เอามาเกี่ยวกับเพื่อนตัวนี้
ถ้วยจาน โดย โดย
เนาะมีแต่ให้เจ้าเก็บไว้แห้งก็ตุงโตเพื่อลูกเต้าเป็นเจ็บเป็นไข้ ตัวนั้นนะบัดที่ว่าบ่ได้แล้วบ่แม่นลูกกับเจ้าก็มีแล้วอย่างบ่ติต่อหัวเล็บตีนออกหอยเนาะต้องได้พาไปเอาหมอนไม้ออกจากบ่ตีนบ่มีเงินบ่แพงแล้ว
โดย
คนเฮามันมีเรื่องทุก เรื่องน้องเอ้ย
แม่น
เนาะ อืม อ่ะบัดนี้เนาะก็สิประมาณนี้ให้พี่น้องเอ้ยทางสบุญก็ได้รับข่าวดีมาแจ้งข่าวดีกับน้องแต๋วแต่เช้าเลยมื้อนี้
อึ้งเลย
อึ้งด้วย <laughs> ชาวน้อยอิ่มอิ่มกว่ากินข้าวอีกบ่
โดย
อ่าอันแหละ ดีแล้วเอ้ยก็บ่ได้ ฮู้ว่าสิได้รับข่าวดีเอ้ยก็ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ เฮ้อเนาะไปซั่นแต่หาเลาะเบิ่งก่อนบัดนี้ อ่ะเนาะบัดนี้ได้ออกมาข้างนอกแล้วบัดนี้ แล้วมีแต่รอขั้นตอนต่อไปนี่เครื่องคองตัวอะไรที่ว่ามันบ่พอก็จังว่ากันอีกอย่างหนึงเนาะ คือสาบที่พื้นนี่ก็แห่กับทรายนี่ก็บ่พอมีแต่ว่า รอถามว่าเตียงเพิ่นกลับมาได้คุยกันอีกเทื่อนึงหวยพี่น้องเอ้ยนึกว่าจังใด เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่ต้องได้ปรึกษากันถ้าบ่ปรึกษากันเนี่ยมันสิผิดพลาดเนาะ พอดีแหละทั้งพ่อเราก็ไปซอยโรงเรียนตอนนี้สั่งพอสร้างเป็นมุงโรงเรียนบ่ตอนนี้เนาะ
ก็คือสิแม่นมุ่งมื้อนี้บ่
อืม มุงมานี่เนาะ
แม่น
ไปท่านโอเคแต่เอ้ยเอ้ยขอจบคลิปก่อนเด้อ
โดยสบายด
โดยอ่ะสบายดีเด้อเนาะมาหมักระเบิดเอ้ยมาก่อนไปเบิ่งดูโต๊ะขี้ตมเราไปจักสีไส้นะ
ี โดย
<laughs> ผู้เอ้ยยังบ่ได้ตกผู้น่ะยังอยู่ผู้ โดยอ่ะสำหรับคลิปนี้ทางสบุญก็ขอขอบคุญขอบคุณพระอาจารย์หลายๆเด้อที่ได้สดซอยสมทบ สั่งบ้านน้องแต๋วเนาะก็ขอให้พระอาจารย์อยู่ดีมีแห้ง เด้อเนาะโดยกะทางเฮาก็มีแต่ยกมือสาธุสาธุที่ว่าทางพระอาจารย์มีเมตตาทางน้องแต๋วโดยกะขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อก็และก็ขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี บัดสุสุทุกคนที่เข้ามารับชมคลิป ตอนนี้บ้านน้องแต๋วที่ขาดงบอยู่ห้าพันบาทมีมาแล้วเด้อเนาะ โดยก็ แต่ก็ส่วนที่เหลือเงินที่สบุญแจ้งไปเมื่อกี้นี่แหละ ถ้าว่าบ่มีอีหยังเพิ่มเติมนะก็ทั้งผู้ใหญ่เพิ่นหรือว่าพระอาจารย์เราให้สบุญไว้ซื้อกะโลให้ทั้งน้องแต๋วเนาะโดยอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอลาพี่และน้องไปก่อนเด้อเนาะขอกล่าวว่าสบายดีสบายดี